น้ำมันมะพร้าวตาเทพประทานของผมนะครับถ้าเกิดว่าใช้สระผมเนี่ยผมก็จะสลวยครับถ้าเอาไว้ทาผิวเนี่ยผิวก็ชุ่มชื้น ถ้าเกิดว่าใช้แล้วดีเนี่ยโทรหาผมไว้ทุกเมื่อนะครับเพราะว่าผมเนี่ยขายส่งครับผม
ค่ะ ครบนะ
อ๋อขอบคุณมากครับคุณพี่ครับถ้าเกิดว่าใช้แล้วดีเนี่ยก็โทรหาผมตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ
โอ้โห
โอ้ย
พี่โอ้โห สวยขนาดฟ้านะพี่
อย่าทำตัวเป็นหมาเห่าเครื่องบินหน่อยเลย รู้จักขยันทำงานและเก็บเงินจะได้รวย
พี่แต่ว่าโอ้โหขนาดนี้เลยนะพี่นะหาไม่ได้อีกแล้วพี่เอ้ย
น้ำมันมะพร้าวของเทพผสมน้ำเปล่า
นี่เป็นไปได้ยังไงครับ
ไม่เชื่อเทพก็ลองชิมดู
เจ๋ง
ครับพี่ โอ้โห น้ำเปล่าจริงด้วยอ่ะโอ้โห
เออ ถ้าอย่างนั้นผมต้องขอโทษพี่จริงๆนะครับ ล็อตเนี้ยผมจะไม่คิดตังค์คุณพี่แล้วกันครับ แต่ว่าผมจะขอวางบิลของสองเดือนที่แล้วก่อนนะครับ
พี่ไม่จ่าย
ใช่เราไม่คิดค่าเสียหายก็ดีแค่ไหนแล้วไอ้ขี้โกง
โอ้ย นี่ ผมนั่นแหละฮะขี้โกงพี่ไม่จ่ายตังค์ผมอะพี่ต่างหากที่ขี้โกงครับ
ยืนซ่าทำไมเราเอามันออกไป
โอ้พี่ใจเย็นครับคือพูดกันได้ครับพี่ครับคือขออย่างนี้
โอ้ย พี่คุยกันดีๆก็ได้นะครับพี่เราค้าขายกันมานานโอ้พี่ใจ
ใจเย็นๆก่อนพี่โอ้โห โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ใจเย็นดิ ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้วะพี่
อังอังอังเอยยะอังอังเอยยะอังอังเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก ไม่มีใครเทใจให้ ไม่เห็นคนที่จะรับเราได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊ง เรา